แล้วก็มาดู โอ้โห ดูความสกปรกนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมิ้งจะมารีวิวไม้ม็อบกำจัดฝุ่นกำจัดผมค่ะ ไม้ม็อบตัวนี้นะคะจะเป็นไม้ม็อบเก็บฝุ่นอเนกประสงค์ค่ะ ที่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการกับฝุ่นเล็กๆ เวลาที่เราดูดฝุ่นไปแล้วกวาดไปแล้วก็ยังไม่สามารถเอาออกได้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาเก็บเส้นผมที่ตกลงบนพื้นได้ดีมากๆ เขายังมาใช้รูดเสื้อผ้าได้ด้วยรูดผ้าม่านได้ด้วยนะคะ ราคาก็น่ารักมากๆค่ะ ราคาแค่ 99 บาท ใช้งานง่ายมาก คลิปนี้เนี่ยอาจจะสั้นหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาใช้ง่ายมากค่ะ แล้วก็วิธีการใช้ไม่ยุ่งยาก มาดูพร้อมกันเลยค่ะ ใน 1 เซตนะคะ สมมุติว่าเราซื้อมานะคะ เขาก็จะมีตัวม็อบทำความสะอาดมาให้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้เนี่ยเขาก็จะมีที่ครอบมาให้เราด้วยนะคะ เวลาเราครอบเก็บก็ทำแบบนี้ค่ะ เราก็จะเก็บตัวไม้ม็อบเก็บฝุ่นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไม่ยุ่งยาก แล้วเขาจะมีไม้มาให้เราด้วยนะคะ ในราคา 99 บาทนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ต่อไม้ยาวนะคะ ก็นี่ แค่เอาปลายอันนี้นะคะ ดึงออกมา แล้วก็หมุน ที่จับแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุน อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงออกมา เราก็สามารถใช้ลู่ทำความสะอาดเสื้อผ้าเราได้ค่ะ ไม่ยุ่งยากเลย แล้วก็สามารถพกไปไหนมาไหนได้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยจะต่อไม้นะคะ เพื่อทำความสะอาดพื้นนะคะ หรือว่าทำความสะอาดผ้าม่านนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ก็ เอาอันนี้ออกมาก่อน และนี่นะคะ ตัวไม้ที่เขาจะให้เรามานะคะ จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะ แล้วเราเนี่ยก็ต่อตามหมายเลขนะที่เขาระบุมาให้นะคะ มิ้งไม่เอาออกเลยนะ เขาจะมีหมายเลขมาให้ 1 2 3 นะคะ มิ้งก็จะต่อไปเลยนะคะ อย่างอันที่ 1 ก็ต่อเข้าไปแบบนี้ค่ะง่ายๆ 2 ก็ต่อเข้าไป หมุน และ 3 ค่ะ อันสุดท้าย ง่ายมากวิธีการใช้ง่ายมาก ไม่ยุ่งยากเลยราคาน่ารักด้วย มิ้งแนะนำให้มีค่ะ มิ้งอะตอนแรกซื้อมาก็คิดอยู่ในใจนะว่าเอ้ยมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ แต่พอซื้อมาใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีราคาน่ารักมากๆนะ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันค่ะ อันสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วนี่เราก็ได้ไม้ม็อบนะคะสำหรับไว้เก็บฝุ่นดูดฝุ่นผมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันเลยค่ะ ซึ่งง่ายมากๆค่ะอ้อถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เดี๋ยวมิ้งจะลงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีใช้กันค่ะ นี่นะถ้าเกิดใช้ที่พื้นนะคะ ก็ลูดเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ ลูดเข้าไปข้างในอย่างนี้เลย คือบางทีอ่ะเอาจริงๆนะ ดูดฝุ่นยังไงอ่ะมันก็ดูดไม่หมดค่ะ กวาดก็ไม่หมด เนี่ย แต่พอลูดดู สกปรกติดมาหมด เพราะว่าเขาจะมีตัวม้วนเขาอาจจะเป็นกาวนะคะ แล้วกาวอันนี้คือจะดักฝุ่นได้ดีมาก ดักฝุ่นแบบว่าฝุ่นเล็กๆๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวมิ้งจะให้ไปดูฝุ่นเส้นผมนะ ที่แบบว่าเป็นปัญหาของมิ้งมากเลยนะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะว่าเขาจะดูดฝุ่นเส้นผมยังไงนะคะ แล้วสมมุตินะ ถ้าเกิดเราใช้เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราต้องการที่จะแกะแผ่นกาวออกนะ คือเนี่ยเราลูบแล้วอ่ะแผ่นกาวเขาหมด ความหนืดแล้วนะ เราก็แกะออกมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะ แกะออกมาอย่างนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะใช้ ด้านที่เป็นแถบกาวหนึบๆใหม่นะคะ กับฝุ่นนะคะ ที่เราต้องการที่จะทำความสะอาดค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเราจะทำความสะอาดฝุ่นที่อยู่บนผ้าม่านนะ ลูดเอาเลยค่ะ แต่ว่าผ้าม่านมิ้งเพิ่งลูดไปนะ อาจจะไม่มีแบบว่าฝุ่นสกปรกมากนะคะ แต่ว่ามิ้งทำให้ดูเฉยๆนะว่าถ้าเกิดเราลูดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ สำหรับฝุ่นเส้นผมนะคะ ที่แบบเป็นปัญหากวนใจมิ้งมากนะทุกวันนะคะ อันนี้เนี่ยมิ้งจะลูดให้ดู แล้วก็มาดู นี่นะเส้นผมติดมาแล้วนะ และรูดได้ครบทุกเส้นนะคะ คือกวาดอะบางทีก็ไม่หมดไง ดูดบางทีก็แบบว่า โอ๊ยตายละ เธอยังหลุดลอดสายตาไปได้ แต่อันเนี้ยคือเขาแบบว่า เก็บได้หมดเลยมิ้งชอบมากนะ และใต้โต๊ะเครื่องสำอางนะ ก็รูดเข้าไปค่ะ โอ้โห ดูความสกปรกนะคะ นี่นะ ใช้ดีมาก ชอบมาก ราคาน่ารักด้วยนะ แบบว่าอยากให้มีค่ะ เนี่ยแหละค่ะที่มิ้งแบบว่าอยากจะมารีวิวนะคะ เป็นรีวิวสั้นๆที่ อันเนี้ยใช้ได้จริง ใช้ได้ดี แล้วก็ราคาน่ารักนะคะ ควรมีค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวิธีการใช้ไม้ม็อบไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ ใช้ดีนะมิ้งแนะนำให้มีค่ะ แล้วก็ราคาเนี่ยน่ารักมากๆนะ อันนึงไม่ถึงร้อยอ้อถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะซื้อ ตัว นี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรอะม้วนกาวนะคะ ก็สามารถซื้อแยกได้ค่ะ มิ้งซื้อมาอันละ 19 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็นี่นะมิ้งซื้อมา 2 อันนะคะ แต่ว่ามิ้งใช้อันแรกเนี่ยใช้มาหลายครั้งแล้วนะ ยังไม่หมดเลยค่ะ ถือว่าประหยัดด้วยนะ แล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า มิ้งฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อมิ้งลงไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย